ก่อนจะไปรับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาบอกวิธีตอนมะเดื่อฝรั่งง่ายๆนะคะ ตอนแบบนี้นะคะ รากจะออกเต็มเลยค่ะ ภายใน ยี่สิบ วันนะคะ ตั้งแต่ สิบห้า วันขึ้นไปนะคะ ก็อุปกรณ์เราไม่มีอะไรมากค่ะ เราก็จะมีตุ้มมะพร้าวนะคะ ขุยมะพร้าวเราจะใส่ไว้แบบนี้นะคะ แช่น้ำไว้หนึ่งคืนค่ะ พลาสติกนะคะ ขวดพลาสติกค่ะ แล้วก็น้ำยาเร่งรากนะคะ มีดนะคะ แล้วก็กรรไกรค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีกันเลยนะคะว่าเราตอนกันยังไงค่ะเริ่มจากนะคะ เราจะใช้กรรไกรตัดกิ่งนำทางก่อนค่ะ ตัดลงไปแบบนี้เลยนะคะ จากนั้นนะคะ เราก็จะใช้มีดคมๆค่ะ ปาดเข้าไปนะคะ ประมาณสองนิ้วนะคะ ปาดลึกเข้าไปค่ะ ประมาณสองนิ้วค่ะ พอปาดเสร็จแล้วเนี่ย เราก็จะใช้มีดคมๆนะคะ เราจะใช้มีดคมๆอะนะคะ อีกครั้งหนึ่งคือปาดนะคะ ตรงที่เราปาดไว้นะ ปาดออกนิดนึงนะคะ ปาดแบบนี้เลยนะคะ วิธีนี้จะทำให้รากเราเยอะมากและเร็วมากเลยค่ะ ปกติเราไม่ได้ตอนแบบนี้ค่ะ เราตอนแบบปกติเนี่ยจะใช้เวลานานมากเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็เอาพลาสติกขวดพลาสติกมาตัดครึ่งนะคะ แล้วก็จะตัดออกเป็นสี่เหลี่ยมเล็กๆอะค่ะ ตัดแบบนี้เลยนะคะ พอเราตัดเสร็จแล้วนะคะ เราจะเอาพลาสติกอันนี้นะคะ ไปยัดตรงแผลที่เราตัดไว้นะคะ เสียบเข้าไปแบบนี้เลยนะคะ เอาให้เขาพอดีนะคะ หลังจากที่เราเสียบเสร็จแล้วเนี่ย เราก็ดูว่าเขาพอดีไหม ถ้าเขาพอดีแล้วเนี่ย เราก็จะใช้น้ำยาเร่งรากนะคะ บี หนึ่ง นะคะ ต้อง บี หนึ่ง นะคะ ทาตรงบริเวณแผลเลยนะคะ จากนั้นนะคะ เราก็เอาน้ำยาเร่งรากเนี่ยค่ะ ทาไปตรงบริเวณแผลเลยให้ทั่ว จิ้มเบาๆนะคะ ไม่ต้อง ไม่ต้องเอาแบบว่าหนามากนะคะ ทาไปเลย ไม่ต้องผสมอะไร ทาไปแบบนี้ค่ะ ทาเลยให้พอทั่วเสร็จแล้วเนี่ย เราก็จะไปเตรียมตุ้มตอนนะคะ เอามาหุ้มแผลที่เราเตรียมไว้ค่ะ จากนั้นเราก็จะเอาตุ้ม ตอนนะที่เราใส่ขุยมะพร้าวไว้อะผ่าครึ่ง แล้วเราก็จะไปหุ้มตรงแผลที่เราเตรียมไว้เมื่อตะกี้เนี่ยค่ะ พอเราแหวกเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเอาตรงเนี้ยเอาไปหุ้มเลย หุ้มโดยการคว่ำนะ เพราะว่าช่วงนี้หน้าฝนน่ะ เดี๋ยวฝนมันจะตกลงมา มันจะทำให้เน่าได้นะ เราหุ้มเสร็จแล้วเราก็จะต้องใช้เชือกผูกให้แน่น วิธีนี้นะคะ จะบอกว่า ยี่สิบ วันเนี่ยรากเต็มมากเลยนะคะ เราจะตัดก่อน ยี่สิบ วันก็ได้ค่ะ แต่ของเราเนี่ยเราไว้ ยี่สิบ วัน เดี๋ยวเราจะไปดูนะคะว่าที่เราทำแล้วเนี่ยรากเขาเยอะขนาดไหน วิธีนี้นะคะเพื่อนๆสามารถที่จะเอาไปตอนกิ่งอย่างอื่นได้ด้วยนะคะ แต่สำหรับมะเดื่อฝรั่งเนี่ย รากเขาจะออกง่ายๆมากเลยนะคะ ให้ผูกลักษณะนี้เลยนะ คว่ำแล้วก็ผูกไว้แบบนี้เลย น้ำจะไม่ไปขังนะ เวลาฝนตกอ่ะ ถ้าน้ำมันเข้าไปเยอะๆเนี่ย มันก็จะแบบ เน่าอ่ะ มันจะเหม็นและจะเน่าเลยนะ เราทำแบบนี้เนี่ยมันจะออกง่ายมากนะ เพื่อนๆลองเอาไปทำดูนะคะ ไม่ยากเลย เดี๋ยวเราจะพาไปดูกิ่งที่เราตอนไว้แล้วนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง นี่คือกิ่งที่เราตอนไว้แล้วนะคะ สิบห้า วันถึง ยี่สิบ วันนะคะ เนี่ยรากเขาจะออกเยอะอย่างนี้เลย ทางเรานะคะจะอธิบายง่ายๆเนาะ แล้วก็ทำอะไรแบบง่ายๆแบบนี้ที่เราสวนเราทำนะคะ เพราะสวนเราทำสวนเกี่ยวกับ ตอนต้นไม้ขาย เพาะพันธุ์ไม้ขายนะ เพื่อนๆจะเอาไปทำแบบนี้ก็ได้นะคะ เป็นวิธีอีกวิธีหนึ่งที่เราใช้ตอนกิ่งไม้ที่สวนเรานะคะ ยังไงเพื่อนๆก็ ทำเสร็จแล้วไม่เข้าใจยังไงเนี่ยก็สอบถามเรามาได้นะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะตัดกิ่งอันนี้ไปชำแล้วนะคะ เพื่อที่จะเอาไปขายต่อให้ลูกค้านะคะ เพื่อนๆไม่เข้าใจยังไงนะคะ อย่าลืมนะคะ สอบถามมาได้ค่ะ สวนเราเป็นสวนตัด ตอนกิ่งเพาะชำขายนะคะ เราก็จะทำแบบง่ายๆ และอธิบายง่ายๆ เพื่อให้เพื่อนเพื่อนเข้าใจนะคะ ง่ายๆ ถ้าไม่เข้าใจยังไง สอบถามเรามาได้เลยค่ะ ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามแม่เป่งล้านวิว หรือฟาร์มคุณแม่เป่งของเราด้วยนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ